ใครสนใจเครื่องถอดยางก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ใช้งานง่าย ใช้งานดี แข็งแรงทนทาน สวัสดีครับ ยางไปรถ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามา ดูเครื่องถอดยางที่ ผมทำขึ้นนะครับ อันนี้นะ อันนี้ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งคือสีเนี่ยก็จะเป็นคนละสีนะครับ ตัวหมุนด้านบนจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวฐานด้านล่างจะเป็นตัวสีสีฟ้านะ ไม่ใช่สีน้ำเงิน จะเป็นสีอมฟ้าๆแหละนะครับ สีฟ้าแบบนี้นะ ก็โทนสีก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็แกนมันจะมีอยู่สองแบบนะครับ อันนี้คือลูกค้า บอกให้ได้นะครับ ว่าผมต้องให้ผมทำแกนแบบไหนก็ได้นะ มันจะมีสองแกนคือแกนหน้าเนี่ย แกนอันอันแรกเนี่ยมันเป็นแกนของยามาฮ่าล้อหน้ามันเป็นแกนเล็กนะครับ แต่ว่าไอ้แกน ข้างหลังเนี่ยมันเป็นแกนของ Honda นะครับ มันเป็นแกนหนา สิบสอง มิล แกนหน้ามัน สิบ มิลนะครับ คือแกนมันจะแข็งแรง อาจจะมีความหนาต่างกันนะครับผม แต่ว่าแกน Honda นี่แข็งแน่นอนนะครับ แต่ว่าแกนของ Yamaha ก็ มันเป็นรถเล็กนะครับสำหรับรถเล็กรถพวก ทั่วไปของ Yamaha เนี่ยไม่ว่ารถเล็กถึง N N Max นะ มันจะเป็นแกนเล็กหมดเลยนะครับ นะก็จะ สามารถถอดกับพวก Yamaha ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแกนของ Honda เนี่ย ก็จะสามารถ ถอดเฉพาะ Honda พวกล้อหน้าขึ้นไปนะครับผม แกนมันจะใหญ่ประมาณ สิบสอง มิลนะครับ แล้วก็ มันจะมีความแข็งแรงคือมันหนา มันแข็งมันไม่ค่อยโยกนะ โอกาสแอนโอกาสอะไรมันไม่ค่อยมีนะครับ นี่นะ เนี่ยตัวนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครสนใจสั่งทำก็ สั่งทำได้นะครับผม นะใครจะมารับที่ร้านเองก็มาได้เลยนะครับ หรือว่าให้ผมส่งไปให้นะ ไม่ยากเลยนะครับ นี่นะ หรือว่าใครต้องการ ซี โอ ดี นะ ซี โอ ดี ก็มีนะครับผม อ่ะ ซี โอ ดี คือเก็บเงินปลายทางนะครับ แบบนี้ก็มีนะ เพื่อความ มั่นใจนะครับ สินค้าไปถึงก็จ่ายเงินนะครับผม เรียบร้อยแล้ว นะ ก็ตัวตัวนี้เป็นแกน สิบสอง มิลนี้ ตัวนี้ก็จะส่งไปที่จังหวัดเชียงรายนะ แม่สายนี่นะ ด้านขวานี่แม่สาย นะ แต่ว่าด้านเล็กเนี่ย ตัวตัวเล็กเนี่ย คือ ลูกค้าเปลี่ยนใจนะครับผม คือผมทำงานส่งช้าว่างั้นเถอะ มันติดเวลาหลายวันนะครับ ลูกค้าใจร้อนก็เลย ซื้อตัวใหม่ไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าใครสนใจ งานแบบว่าเอาไปใช้เองที่บ้านได้นะครับ เล็กๆนะ เปลี่ยนยางแบบนี้สะดวกสบายมากเลย แล้วก็ไม่พื้นที่ไม่ใหญ่นะ ดูวงยางก็รู้นะ มันแคบๆนะ วงยาง สิบสี่ นิ้วเองนะ เนี่ยเอาไปตั้งไว้แล้วก็ถอดเองได้นะสำหรับบ้านใครแถวบ้านใครที่ไม่มี ร้านเปลี่ยนยางหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเราสามารถทำเองได้ง่ายๆเลยครับผมแบบนี้นะ ยังไงก็เข้าไปดูรีวิวในช่องนะครับผมอันเนี้ย ถ่ายให้ดูนี่คือมันเสร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะ ส่งแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะ นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับแล้วก็ กดเข้ามาดูเยอะแยะเลยนะครับผมนะ ก็ใครสนใจก็ทักทักมาก่อนนะครับถ้าอยากได้ด่วนก็โอนเงินเข้ามานะครับโอนเงินเข้ามาผมก็จะส่งให้ในวันถัดไปนะครับผมไม่ไม่ช้าแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการส่งเก็บเงินปลายทางก็อาจจะช้าหน่อยนะครับอาจจะใช้เวลาหลายวันนะครับผมก็ตามนี้นะครับ